ロ君、もしかしてガンダムファイター？
無論だ。L1 コロニーのファイターとして、小隊長、お前は。
そういえばヒーロ君、前回はガンダムエピオンに乗ってたよね。
ゼクストクサさんとの戦いの後、互いに譲り合う形で乗り換えたんだよ。
俺とゼクスは互いに
ヒーロ君、ガンダムエピオンをどうしてゼクストクサに譲ったの？
あれはトレースが作ったものだ。俺には奴の考えが理解できん。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม SD Gundam Battle Alliance นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมารีวิว Mobile Suit นะครับของ DLC นะ เป็น Gundam AGE-FX นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เด็ดมากเลยนะ ใครที่เล่นสาย All Rounder นะครับ แล้วก็ชอบเล่นแบบสายคอมโบรัวๆเนี่ย น่าจะชื่นชอบมากๆนะครับ Gundam Age เริ่มต้นเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับ ตัวนี้จุดเด่นนะ ก็จะมีการกันพวกการโจมตีอาวุธกายภาพ อาวุธยิง การโจมตี beam นะครับ การโจมตีอาวุธ beam เนี่ยที่ดีนะครับ เกรดเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างถือว่าเฉลี่ยมาแล้วดีเลยนะครับ แล้วก็พวกการโจมตีของเขาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยนะ มี beam saber อาวุธยิงหลักเป็นไรเฟิลนะครับ ยิงถึง8ครั้ง แล้วก็อาวุธรองเนี่ยเป็นบาซูก้าที่เป็น beam นะ อันนี้ฮิตเยอะอยู่นะครับ แล้วก็อาวุธรอง2เนี่ยเป็น funnel นะ แล้วถ้าไม้ตายครับ จะเป็นการพุ่งโจมตีด้วย Burst Mode นะ ก็โดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูการโจมตีทั้งหมดนะครับของ Gundam Age แล้วก็คอมโบด้วยเลยละกันนะครับ รูปแบบการโจมตีของ Gundam AGE-FX นะครับ เริ่มต้นด้วยการโจมตีระยะไกลก่อนนะ ก็จะมี Beam Rifle ครับ ยิงได้ 8 นัดนะ แล้วก็อาวุธรอง1ครับ จะเป็น Beam Bazooka ครับ อันนี้ 5 ฮิตเลยนะ แล้วก็อาวุธรองที่2ครับ จะเป็นเหมือน funnel ครับ นี่นะ แล้วก็ท่าไม้ตายนะครับ นี่จะเป็นท่าพุ่งชนนะครับ แต่เห็นได้ว่าการตีระยะไกลเนี่ยใช้ได้เลยนะของ Gundam Age นะครับ ส่วนการโจมตีระยะใกล้ของ Gundam Age ก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดเนี่ยคือการโจมตีระยะใกล้เลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่าทำคอมโบง่ายมากนะครับ จะพุ่งเข้าไปฟัน 3 ครั้งนะครับ แล้วก็งัดครับ แล้วก็โจมตีครับ 3 ครั้ง แดช 1 ที ตีครับ แล้วก็อาวุธรอง 1 ครับ อาวุธรอง 2 แล้วก็ตีครับ แดชตี อาวุธรอง 1 ตี อ้าวล่วงแล้ว <laughs> ถ้าล่วงบางทีเราก็ใช้ท่ากดสี่เหลี่ยมค้างนะครับ ทำเป็นท่าระเบิดบาเรียได้นะ ขอลองอีกทีนะครับ 3 ครั้งงัด 1 2 แดช 1 2 อาวุธรอง 1 อาวุธรอง 2 ตี แดชตี อาวุธรอง 2 แล้วก็ตีครับไม่ทัน ถ้าไม่ทันก็แก้เขินด้วยท่านี้แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆถ้าลุยกับบอสในด่านปกติเนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่านี้นะครับแต่ step ก็ประมาณนี้ครับตี3ครั้งงัดขึ้นไปตีตี dash ตีตีอาวุธรอง1อาวุธรอง2ตีตี dash อาวุธรอง1อาวุธรอง2ครับวนไปอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าเด็ดมากๆครับตัวนี้ ทีนี้กลับมาดูเรื่องของสวมใส่บ้างนะครับชิ้นส่วนเนี่ย เนื่องจาก Gundam Age เนี่ยเป็น unit All Rounder นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจากที่ดู combo ของผมไปแล้วเนี่ยชอบที่แบบเอา damage ประชิดเยอะๆหรือว่าจะเอาสมดุลนะครับเป็น damage ประชิดแล้วก็ damage ระยะไกล นะครับก็ไปปรับดูครับว่าจะใช้ประชิดล้วนนะครับหรือว่าจะเอาผสมกันนะแบบมียิงด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ของผมเนี่ยก็จะใส่แบบ เขาเรียกว่าเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะก็มี HP ด้วยนะครับจะได้แบบไม่ตายง่ายๆเพราะว่า Gundam Age ของเราต้องไปบวกใกล้ๆนะครับอาจจะมีความเสี่ยงนิดนึง นะครับที่เหลือก็จะเป็นอาวุธประชิดครับแล้วก็ยิงครับสลับกันไปผสมกันไปครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ของที่เพื่อนๆได้ด้วยแหละเนาะ ส่วนในเรื่องของทักษะนะครับสิ่งที่ผมแนะนำเลยนะที่ต้องใช้ก็คือเจ้าบทบาทนะครับแล้วก็พลังใจเหลือเฟือนะพลังใจเหลือเฟือเนี่ยทำให้ทักษะครับเพิ่ม 50% ตั้งแต่แรกแล้วก็เจ้าบทบาทเนี่ยจะลดปริมาณเกจทักษะนะครับทำให้เราใช้ท่าทักษะได้บ่อยนะแล้วส่วนตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆไป adapt เอานะครับ ถ้าใช้ข้ามขีดจำกัดเนี่ยก็จะเพิ่มระยะเวลาของท่าเฉพาะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด กลัวตายนะครับเราใช้แพทย์สนามนะแล้วถ้าเกิดอยากได้พลังโจมตีรัวๆนะครับแรงๆนะครับไม่ใช่รัวๆนะก็คือแรงนะครับใช้ทรงพลังนะครับการโจมตีประชิดจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่เราใช้ท่าเฉพาะแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น เทคนิค สายเทคนิคอันนี้นะก็คือลดปริมาณ boost นะครับที่ใช้ของการโจมตีประชิดนะครับแล้วก็การโจมตีประชิดพิเศษนะก็ทำให้เราต่อ combo ได้รัวขึ้นนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะ
最終バトルロイヤルの朝となりました。ですが、我らを待ち受けるリング、ランタオ島は何やら怪しげな妖気を漂わせています。
何事もなければいいんだけど。
果たして、この戦いに勝ち抜き、最強ファイター、ガンダム・ザ・ガンダムの栄冠を手にするのは、一体誰でしょうか。それでは、ガンダ
ヒーロくん、もしかしてガンダムファイター？
無論だ。L1 コロニーのファイターとして、小隊長、お前を殺す。
待った。ガンダムファイト国際条約第2条、相手の
そういえばヒーロー君、前回はガンダムエピオンに乗ってたよね。
ゼクストクサさんとの戦いの後、互いに譲り合う形で乗り換えたんだよ。
俺とゼクスは互いに機械に翻弄された。好き勝手に未来をささやかれてな。
あの時。
ヒーロー君、ガンダムエピオンをどうしてゼクストクサに譲ったの？
あれはトレーズに作ったものだ。俺には奴の考えが理解できん。
ああ、確か。
ゼロシステムの負荷は大丈夫なのかしら。
俺が認めているのはゼロの力だけだ。その理念、言葉は信用していない。
そうか、ヒーロー君がゼロシステムに飲み込まれないのは。
誰よりも戦い抜いてみせる。地球上の誰よりもだ。サンクキングダムのリリーナよりも。
リリーナ・ピースクラフト代表？
もらった。見切った。俺にはこの生き方しかできない。
彼とはまた会うと思うよ。トレーズ閣下さんの話とかもその時にね。
ガンダムファイトくらいさっぱりしててくれると理解も楽なんだけど。
そう考えると結構いいシステムだよね。
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิว Gundam AGE-FX นะ ก็ต้องบอกว่าดีมากสมราคา DLC นะครับ ตัวนี้เป็น unit all rounder ที่ไม่ว่าจะเล่นสายยิงนะครับ ก็ดีสายประชิดก็ดีนะครับ หรือโอ้โหต่อคอมโบแบบผสมกันก็สุดยอดมากๆนะครับ ก็เหมาะกับลุยบอสที่เป็นพวก mobile suit ด้วยกันนะ เพราะว่าการทำคอมโบเนี่ยโอ้โหมันมากนะครับ ส่วนพวก Mobile Armor มันก็นะต้องแล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดมีเพื่อนล่อให้แล้วเราฟันข้างหลังได้รัวๆก็แรงเหมือนกันนะครับสำหรับ Gundam Age นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับน่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการตัดสินใจว่าจะอัพ Gundam Age ดีหรือไม่ หรือว่าจะซื้อ DLC เพื่อ Mobile Suit ตัวนี้นะครับผมโอเคไงก็ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย